มาจากตำบลลูกค้าเนี่ยค่ะ
อันนี้ออกยังไงนะเออเรารถเป็นอะไร
รถสตาร์ทไม่ติดพาตามาหาหมอค่ะ พาคุณตามาหาหมอแล้วก็เสร็จแล้วจะกลับบ้านแต่รถสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวก็ให้ตำรวจช่วยบริการ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ ค่ะ โชคดีนะคะคุณนพ
ให้ตำรวจช่วยเข้าแบบ
ค่ะ
เข้าหกศูนย์ ใจเกิน เดี๋ยวจะเป็นของคนดีๆครับ บวกบวกบวก พี่พี่บวก เดี๋ยวไม่ใส่ใจ มาใกล้ๆเลย
ครับ
ใกล้ใครจอด
ส่องไฟใส่ห้องเครื่องเนี่ย
เอาสตาร์ท
เอาไอ้คนขับขึ้นไปสตาร์ทนะครับผมลองดู
นะ
ครับ โอ้ย ท่านผู้กำกับมาอำนวยการเองเลยวันนี้ โอเคผ่านวันนี้ ครับผม
ก็
เดินทางปลอดภัยแล้วครับเนี่ย
ถือว่าได้มาบริการประชาชนนะฮะพาญาติมาโรงพยาบาลนะครับ พอดีรถเสียหน้าโรงพยาบาล ก็ พอดีได้ยินวิทยุขอความช่วยเหลือก็เลยมาช่วยพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนกว่านะครับ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ครับ
พร้อมเลยเนาะ
จ้า
ถ้าพองั้นถ้าพอเอื้อนวิ่งไปเอาถ้ารถจอดอยู่ที่
ค่ะ ให้ที่อำเภอแก้งคร้อสุดยอด จ้า
ครับผมโอเค
เออแล้วถ้าเดี๋ยวไปสะดุดเสียที่ไหนก็เดี๋ยวโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้า
ให้ตำรวจแก้งคร้อไปช่วยบริการพี่น้องประชาชน นะแล้วจะไปต่อที่ไหน
จะกลับบ้านค่ะ
บ้านที่ไหน
ตำบลลูกค้า
อ๋ออยู่หลุมคา
จ้า
โอเคครับ
จ้าจ้าขอบพระคุณ
อ่า อย่าลืมเปิดไฟหน้ารถด้วยนะ
ครับ ฮะ
จ้
ครับผม
ครับ
า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
โอเคครับ